อ่ะเรามาดูอีกแบบนะครับนะ อ่ะ ในข้อ 6 เนี่ยนะครับ ความยาวรอบลูกนะครับเนี่ยสามด้านรวมกันเนี่ยได้ 40 นะครับ AB เอาไปแล้ว 12 ครับ เพราะฉะนั้น BC กับ AC รวมกัน ก็คิดจากการเอารอบลูก ลบด้วย AB ออกไปนะครับรอบลูกคือ 40 ลบด้วย AB คือ 12 เพราะฉะนั้น BC กับ AC รวมกันเนี่ย ก็คือ 28 นะ อ่ะ โดยเขาบอกว่า โดย BC มากกว่า AC อยู่ 8 งั้นลูกเอา 28 มา ลูก 28 มา แล้วกันออกไป 8 ก่อน มันเหลือมา 20 ใช่ป่ะ เห็นไหมครับ กันส่วนที่BC ต้องมากกว่า AC ออกไปก่อนนะ กันออกไป 8 ยังเหลืออยู่ 20 ถูกไหม แล้วลูกก็เอา 20 เนี่ยมาแบ่งครึ่งครึ่ง มันก็จะเป็น 10 กับ 10 ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น BC ซึ่งมันต้องเยอะกว่า AC อยู่ 8 งั้น BC ก็เอาตรงนี้ไปสิ เนี่ย เพราะฉะนั้น BC ก็จะเป็น 10 บวก 8 เนี่ย มีการบวก 8 ตรงเนี้ยนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ AC ไม่ได้มีบวก 8 ด้วยนะครับ งั้นค่าของมันก็จะแตกต่างกันอยู่ 8 แล้วครับ งงงไหมครับ เออ แค่นี้ สับสนไหมลูก กันตอนแรกเรากันส่วนที่มันจะต้องมากกว่ากันอยู่ 8 ออกไปก่อน มันจะเหลืออยู่ 20 แล้วก็เอา 20 เนี่ยมาแบ่งครึ่งครึ่ง เออ แล้วเขาพูดว่า BC เนี่ยมันยาวกว่าอยู่ 8 นั้นก็เอาครึ่งนี้ ไปรวมกับไอ้ส่วนที่มันจะต้องมากกว่ากันอยู่ 8 ก็จะมากลายเป็น BC อีกอันหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเจ้า AC ไปนะครับ นั้นเราก็มาสรุปกันนะครับ เพราะฉะนั้น BC จึงเท่ากับ 10 บวก 8 เท่ากับ 18